สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพงไอเดียชาแนลนะคะ สวัสดียามบ่ายเนาะ ไปกันนะคะ ภารกิจของเรานะคะ ไปมอบข้าวสารให้พี่ทิศนะคะ แล้วก็เสื้อผู้มอบโอกาสนะคะ ให้พี่ทิศแล้วก็พ่อผู้ใหญ่เนาะ นะคะ วันนี้นะคะ เราจะมอบเสื้อคนละหนึ่งตัวนะคะ จาก FC ใจดีเนาะ แล้วก็ข้าวสารนะที่ติดพี่ทิศไว้เมื่อวานนะคะ จากพี่คนใต้นะ คนใต้ไม่ทิ้งกันเนาะ ที่มอบข้าวสารให้นะคะ แล้ววันนี้นะคะก็กราบขอบพระคุณ FC นะคะ ทั้งสองท่านเนาะ ที่ร่วมทำบุญกับโครงการของเรานะคะ ทั้ง FC จากกรุงเทพใช่ไหมพ่อนะคะ ให้จะมอบเงินให้พี่ทิศ 1,000 บาทนะคะ ไว้ใช้จ่ายเนาะนะคะ จะซื้ออะไรก็ได้นะคะ แล้วก็ 1,000 บาทเข้าร่วมโครงการผู้มอบโอกาสนะคะ และคุณแม่นะคะ FC ใจดีเช่นกันนะคะ 1,500 บาทเนาะพ่อเนาะ เมื่อตะกี้นะคะ ก็เข้าร่วมโครงการนะคะ ผู้มอบโอกาสของเราเนาะนะคะ ยังไงก็กราบขอบพระคุณ FC ทุกทุกท่านนะคะ ที่ร่วมทำบุญกับพวกเราทีมสี่สหายเนาะนะคะ ขอให้บุญกุศลนั้นนะคะกลับคืนไปหาท่านนะคะ เป็นร้อยเท่าพันเท่านะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะ โรคภัยไม่มีเนาะ ที่ร่ำรวยอยู่แล้วนะคะ <coughs> ก็ขอให้ร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปเนาะพ่อ
ครับ
ไปกันพี่น้อง พร้อมแล้วก็ไป
บอกชี้แจงบ้านยายพรเนาะพี่น้อง FC ก็ตอนนี้มันบ่ายโมงกว่าๆแล้วครับ พี่น้อง กว่าจะมอบอะไรเสร็จเนาะ ก็ขอเป็นวันพรุ่งนี้นะครับ
ร่วมงานพรุ่งนี้ วันนี้เราขนเหล็กไปไว้แล้วก็ปรับดินเฉยๆเนาะ
ปรับดิน
ก็ขออภัย FC ทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็มีธุระนะ มีธุระ มีทะลุนะคะ มีธุระ
จะกลับบ้านด้วยเนาะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาแต่เช้า
ใช่ พรุ่งนี้มาแต่เช้าเลย
มาแต่เช้าทันงานที่นี่เนาะ
ทันงาน ทันงาน
ทันแน่นอนนะคะ 9 โมงนะ แอดไนออกจากบ้าน 9 โมงนี่ทันแน่นอนนะคะ
ทัน ทัน ก็ขอเป็นในวันพรุ่งนี้ก็แล้วกันนะครับ พี่น้องเนาะ
ทีแรกก็ว่าจะลงมือทำแล้วแหละ แต่มันก็เที่ยงพอดี
มันกระเทินอะนะ ถ้าทำก็แป๊บเดียวนะครับ FC นะ ก็ FC ห่วงนะฮะว่าบ้านของคุณยายพรนั้นกลัวงบมันบานปลายนะครับ
ก็หลายคนแนะนำ
ถ้าใช้เมทัลชีทนะฮะ แอ้มเอานะ ไม่เปลืองครับพี่น้อง
สังกะสีลอนเล็ก
สังกะสีลอนเล็กเนาะ ไม่เปลืองนะ ไม่บานปลายแน่นอนนะครับ พี่น้องเนาะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เป็นห่วงนะครับเนาะ เราก็จะทำประหยัดที่สุดนะฮะพี่น้องนะ ทำแบบประหยัดที่สุด
ไม่ใช่ว่าหลังนั้นเราก็ไม่อยากช่วย หลังนี้เราก็ไม่อยากช่วยนะคะ FC
อยากช่วย
อันไหนพอที่เราจะช่วยได้นะคะ เราก็ช่วยพิจารณาร่วมกันกับผู้ใหญ่ใจดีเนาะ
ใช่
นะคะ <coughs> ก็อันไหนสมควรช่วยเราก็จะช่วยนะคะ FC พ่อมีอะไรจะพูดอีก
แล้วก็ เมื่อคืนเนาะ
ไม่ทำคิดหรอก <coughs> เมื่อนะคะท่านใดที่สนใจสั่งซื้อเสื้อ
เมื่อคืนก็ไลฟ์ <laughs> ครับผม
นะอย่าลืมนะคะ อย่าลืมนะ โทรมาได้เลย add ไลน์มาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0630243314 นะคะ
โอ้ร้อนมากเลย
เสื้อผู้มอบโอกาสนะคะ ให้สำหรับผู้ที่ไม่มีโอกาสนะ
ขนาดแอร์ผมไม่เย็นหรือเปล่า
มันเย็นอยู่อากาศมัน้ร้อน
โอ มันร้อนนะฮะ FC
เมื่อคืนร้อนมาก
แม่มาต่อยก็กินยาเนาะ
ยังไงก็นะคะ ขออภัย FC ด้วยนะคะ ที่เมื่อคืนเนาะไม่รู้ว่าพ่อมาต่อยไลฟ์สดนะคะ ก็กินยาไปหลายเม็ดหลายขนาดนะพี่น้องนะ ก็พ่อมาต่อยไลฟ์สดว่าใครสนใจสั่งซื้อเสื้อนะคะ ก็ถ้าได้ยินเสียงไม่ดีไปก็กราบขออภัยนะ เพราะว่าเมื่อคืนกินยาหลายขนาดนะที่ฟรี2เม็ดนะคะพารา2เม็ดแก้แพ้แก้ไอนะคะ ก็กินเข้าไปหลายขนาดเนาะก็ทำให้งัวเงียนะเพิ่งจะหลับนะพี่น้องเพิ่งรู้สึกว่าตัวเองได้พักผ่อนนะเพราะพ่อมาต่อยก็มาสะกิดนะก็คนง่วงใช่ไหมพ่อคนกินยายากุมนะพี่น้องนะมันก็จะรู้สึก หงุดหงิดนะคะก็ยังไงก็กราบนะคะกราบขออภัย FC ทุกท่านด้วยนะคะที่ได้ยินเสียงไม่ดีออกไปเนาะนะคะ ก็อย่าถือสานะคะ เพราะว่าไม่ได้นอนทั้งคืนเลยเนาะพ่อเนาะคืนก่อนก็ไม่ได้นอนนะเมื่อคืนก็ไม่ได้นอนนะคะ ทั้งเสียงตัวเองไอ แล้วก็เสียงหมาเห่านะคะผสมปนเปกันเข้าไปนะพี่น้องก็อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็ยืนยันได้ว่าไม่ได้เป็นโควิดแน่นอนนะคะ ไม่ได้เป็นโควิด เป็นเขาเรียกอะไรนะพ่อเขาเรียกอะไรถึงจะถูก เขาเรียกอะไรเปลี่ยนอากาศนะคะ
การเปลี่ยนแปลง
อากาศเปลี่ยนแปลงธรรมดานะคะ ร่างกายหนูชอบอากาศหนาว
ดีแล้วปากไม่พองนะ
ดีปากไม่พองนะคะธรรมดามันจะร้อนในเนาะ หนูชอบอากาศหนาวหนูไม่ชอบอากาศร้อนนะคะ อากาศร้อน มันเหนอะหนะนะคะมันเหนียวตัวนะมันหงุดหงิดอากาศหนาวนี่โอ้โหมันอารมณ์ดีได้ทั้งวันเนาะพ่อเนาะ ทำงานก็ไม่เหนื่อยด้วยนะคะ สุดท้ายแล้วนะคะ FC อย่าถือสานะคะยังไงหนูก็กราบขออภัย FC ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะคะ
ก็บ้านของคุณยายพรเนาะ ไม่นานนะฮะไม่นานถ้า เราขึ้นโครงได้เนาะ ไม่นานไม่นาน
ขนาดมันก็กระทัดรัดนะคะ เพราะว่าย่นเข้ามาเนาะ
นะเนาะ เหลือ
จากที่6 เมตรใช่ไหมพ่อ เหลือเท่าไหร่
ปกตินี่เขาทำบ้านเนี่ยจะกว้าง4ยาว 5อันนี้เรากว้าง5ยาว 4 นะครับ
อืมอืม อือฮึ
ก็มันจะเหลือตัวห้องนอนแค่3คูณ4 นะครับแล้วก็ระเบียงด้านนอกเนาะเป็น 2คูณ4นะครับ
อืม เหลือ2 เมตร เพราะว่า น้องของคุณยายก็บอกว่ามันกว้างไป มันขวางทางเดินนะ เพราะว่าปลูกบ้านก็ไม่ได้หวังที่จะรื้อ
มันมีหลักแดนอยู่
มันกลัวล้ำแดนใช่ไหม
เออใช่ ล้ำแดน เพราะว่าที่ตรงนั้นก็มันไม่ใช่ที่ของคุณยายด้วยเนาะ
ใช่ใช่ อันนี้เราก็เข้าใจนะคะ
เราก็ทำเล็กๆ นะครับ FC
เพราะว่ายายก็อยู่คนเดียว
ยายเขาอยู่คนเดียวนะครับ ตอนแรกก็ว่าจะทำกว้าง 5 ยาว 6 ไม่ มันกว้างเกินนะครับ ก็เลยย่นเข้ามานะครับ
แต่ถ้าออกมานี่ก็จะเป็นรูปแบบที่แบบว่าแม่จินตนาการก่อนนะ
ปกตินี่ ประตูนี่นะจะเข้าหน้าบ้าน แต่อันนี้ประตูเข้าด้านข้าง
ด้านข้าง
นะครับ แล้วก็ FC บอกว่า <laughs> ทำไม
ไม่ทำประตู
ถึงทำประตูไกลห้องน้ำจัง ไม่ไกลไม่ไกลนะฮะ มันใกล้ๆเอง
สามารถที่จะเดินออกไปทางนู้นได้เลย
ใช่ ก็ขอบคุณนะครับ FC ทุกท่านนะ สามารถคอมเมนต์ติเข้ามาได้นะครับ อันไหนที่เราพอจะแก้ไขได้ก็แก้ไขได้นะครับ เราไม่ถือนะครับเนาะ เราก็อยากให้
เราก็เป็นคนในโลกโซเชียล
เราอยากจะให้ FC แสดงความคิดเห็นออกมาเผื่อเราจะได้ปรับปรุงนะ เวลาเห็นไหม FC บอกว่าถ้ามันกว้างเกินไป วันนี้ผมก็ดัดแปลง
ย่นเข้า
ย่นเข้านะครับ เสนอเข้ามาได้นะครับผม
แนะนำเข้ามาได้เนาะ
แนะนำเข้ามาได้
นะคะ แล้วก็อีกอันนึงนะพ่อ FC บอกว่าแนะนำบอกว่าอยากให้ปูกระเบื้อง เพราะยายแก่แล้ว กลัวลื่นทำน้ำหกแล้วไม่เห็นอย่างเงี้ย ใช่ไหม
ก็เรื่องกระเบื้องนั้นก็
<coughs> พิจารณาอีกที
ถ้าเราปูนะฮะ FC มันก็ทำความสะอาดง่ายขึ้นนะครับ ถ้าสมมติถ้าปูนะ เราจะปูกระเบื้องแบบหยาบ
นะพี่น้อง
ครับ
ก็พิจารณาอีกครั้งหนึ่งนะคะ
พิจารณาเนาะ
ร่วมกันเนาะ ว่าสมควรอย่างไรนะคะ คลิปนี้ก็นะคะ พูดหลายเรื่องเลยทีเดียวนะคะ ก็มาให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะ สุดท้ายนี้เนาะ พบกันใหม่สวัสดีค่ะ